สวัสดีชาวมีนค่ะดวงความรักประจำวันที่ 14 มีนาคมนะคะ คุณได้ราชินีถือเหรียญนะคะกลับหัวเขาได้ 2 ดาบกลับหัวเหมือนกันเลยนะคะ ก็มีพลังงาน not the right time ขึ้นมาเดี๋ยวมีโฟกัสที่ไพ่ใบนี้ก่อน มีความรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะไม่เป็นใจนะคะให้กับคุณ2คนในวันนี้นะคะ อาจจะเกิดเรื่องเข้าใจผิดเป็นไปได้นะยังไงใจเย็นแล้วกันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ passion มันขึ้นมาตรงนี้ถ้าตีความในเรื่องของการที่จะทะเลาะกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อนนี่ก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยไพ่ก็ขึ้นมาเตือนล่วงหน้านะคะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นการตัดสินใจที่เมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยกระทบต่อความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเมย์มองว่าคุณค่อนข้างจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่มั่นคง แล้วก็ไม่ได้ ให้ความรักกับคนรักเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับคุณเผื่อใจหรือว่าถอยมาก้าวหนึ่งดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีปัญหาอะไรในวันนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ถาวรนะอยากให้ใจเย็นก่อน แล้วก็รอพลังงานที่มันดีกว่านี้แล้วค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งก่อนจะตัดสินใจนะคะ เรื่องที่มันสำคัญนะ